สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวของเหลือนะคะ ก็จะเหลือประมาณเท่านี้เลยนะคะ สนใจทักไลน์มาได้เนาะชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นผีนะคะ ผีผู้ชายเนาะมีผีผู้ชายแล้วก็ผีผู้หญิงเลยนะนี่ ตัวละยี่สิบห้าบาทนะคะ มีลายเส้นด้านหลัง มันไม่มีแพ็กเกจนะคะยี่สิบห้าบาทค่ะ ต่อไปเป็นบันนะคะ อันนี้มือสองนะ เหลือยี่สิบบาทนะคะ เอาไปเลยยี่สิบบาท ต่อไปอันนี้เป็นมือหนึ่งค่ะ มือหนึ่งอันนี้เหลือแค่สี่ชิ้นเองนะ เหลือห้าชิ้นมั้ง นี่ค่ะ ชิ้นละสามสิบบาทนะคะ มีแพ็กเกจนะคะ นี่นะ มีของครบนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ให้ แล้วก็เป็นบันตูดนะ นี่ มือหนึ่งเหมือนกันค่ะ ชิ้นละสามสิบค่ะ นี่แท็กสามสิบบาท ต่อไปเป็นชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้เซลให้เหลือสามสิบนะคะ นี่สามสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นชิ้นนี้ค่ะ นี่ สตรอเบอรี่มั้งคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย อันนี้เซลเหลือสี่สิบบาทค่ะ สี่สิบบาทนะคะ เป็นของญี่ปุ่น ของที่เหลือก็จะเหลือประมาณเท่านี้ค่ะ สนใจทักไลน์มาได้เนาะ